สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ หลังเข้าซื้อไปแล้วให้ถือสถานะที่มีไว้ เพื่อไปขายทำกำไรที่แนวต้านทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ และมีจุดตัดขาดทุนที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลง หลังคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเอาไว้ที่ระดับ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และยังคงยืนยันว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเอาไว้ที่ระดับใกล้ศูนย์ต่อไปอีก แม้ว่าโครงการซื้อพันธบัตรสิ้นสุดลงตามกำหนดก็ตาม ในการประชุมระยะเวลา สอง วัน ซึ่งเสร็จสิ้นเมื่อวานนี้ คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ยังได้ประกาศปรับลดขนาดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณลงอีก หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้วงเงินการซื้อพันธบัตรปรับตัวลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าปรับลด คิว อี ไปจนจบโครงการในปีนี้ ราคาทองคำยังเริ่มสร้างฐานได้ อีกทั้ง อาร์ เอส ไอ เข้าสู่ภาวะขายมาก ทำให้หากมีสัญญาณกลับตัวมีโอกาส rebound ได้สูง นอกจากนี้ในคืนที่ผ่านมาราคาทองคำสามารถสร้างฐานเหนือทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ในวันนี้มองกับราคาทองคำที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มี สาม รายการ หนึ่ง เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง มียอดอนุญาตสร้างบ้านสหรัฐ และยอดผู้ขอรับสวัสดิการสหรัฐ สอง เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาที มีสุนทรพจน์คุณเยเลน และ สาม เวลา สามทุ่ม มีดัชนีภาคการผลิตสาขาฟิลาเดลเฟีย และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ